มีใครบ้างไหมครับที่เคยไปกินข้าวแกงและได้เจอฝอยขัดหม้อหรือว่าหมออ้อยอยู่ในอาหารของตนเองฮะซึ่งแอดว่าชีวิตเราแต่ละคนเนี่ยอย่างน้อยต้องเคยเจอสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยแหละแล้วเมื่อเจอแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างฮะหลายๆคนบอกก็แค่เคลียร์ทิ้งไปแล้วก็กินข้าวต่อใช่ไหมฮะแต่ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่แค่อะไรที่หยิกหยอยแต่ว่าเป็นนิ้วคนล่ะครับเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงกันซึ่งเรื่องราวนี้เองนะครับมันเคยเป็นข่าวใหญ่เลยในปี 2005 กับร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังร้านหนึ่งนะฮะที่ตอนแรกแอดก็กะแค่ว่าจะเอาเรื่องนี้มาทำเป็นรวมเรื่องจังไรในร้านฟาสต์ฟู้ดอะไรแบบนี้นะครับแต่พอสืบไปสืบมาเนี่ยปรากฏว่าเรื่องราวมันซับซ้อนมากจนขนาดว่าแอดต้องขอหยิบเรื่องนี้มาทำเป็นคดีไดอารี่กันเลยดีกว่าครับที่เรื่องมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยเรื่องนี้นะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีแม่หญิงคนหนึ่งชื่อว่า anna ayala ฮะเธอได้ขับรถมาอย่างเหนื่อยล้าหลังจากการทำธุระเสร็จในเย็นวันหนึ่งของเดือนมีนาคมในปี 2005 ครับที่ในเดือนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเดือนที่อากาศค่อนข้างจะเย็นแล้วแม่นางเนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยอนาถฮะเธอก็เลยอยากจะหาอะไรที่ร้อนๆแซ่บๆมากินให้ได้แบบอบอุ่นร่างกายสักนิดนึง แม่อันนานะครับก็เลยได้ขับรถไปยังร้านฟาสต์ฟู้ดร้านหนึ่งที่มีชื่อว่าเวนดี้ฮะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันไหมนะคือมันจะเป็นร้านที่มีโลโก้เป็นรูปผู้หญิงมีผมเปียสองข้างแล้วก็หน้าตามีกระหน่อยนะครับ แต่เอาเป็นว่าเอกลักษณ์ของร้านนี้เนี่ยก็คือความสดใหม่ของอาหารครับคือเขาจะสัญญาว่าเขาจะไม่ใช่อาหารแช่แข็งในการมาเตรียมเมนูอาหารนั่นเองซึ่งหนึ่งในเมนูขึ้นชื่อของร้านนี้เลยนะครับก็คือเมนู chili con carne ฮะที่จะอธิบายไปก็คงจะไม่เข้าใจหรอกแต่ให้เพื่อนๆลองนึกถึงภาพน้ำพริกอ่องบ้านเราก็แล้วกันที่จะเป็นน้ำพริกสีแดงๆเหมือนซอสเนื้อหมูสับนะครับที่ใน chili con carne เนี่ยมันก็จะมีพริกป่นปนลงไปเยอะด้วยนั่นเองก็ชื่อมันก็บอกว่า chili แปลว่าพริกกันเนาะที่เมื่อได้มาเสร็จนะครับแม่นางแอนนาก็ไม่รอช้าเลยเดินเอาไอ้น้ำพริกถ้วยนี้นะครับไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็หักแครกเกอร์กับบีบมะนาวใส่นิดหน่อยก่อนที่เธอจะตักมันขึ้นมากิน1คำ2คำแล้วก็3คำ และฟันของนางนะครับก็ได้ไปขบเข้ากับอะไรบางอย่างที่แบบแข็งแข็งเหนียวเหนียวแล้วก็เคี้ยวไม่ลงครับซึ่งแม่นางก็คิดว่ามันจะเป็นเอ็นหมูอะไรแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยได้ลองคายออกมาเพื่อจะมาดูครับที่เมื่อเห็นสิ่งที่นางคายออกมาเท่านั้นแหละแม่นางแอนนานะครับก็ถึงกับร้องขึ้นมาเลยว่า Holy Jesus Christ on the bike พระเยซูทรงขี่จักรยานนี่ฉันเจอนิ้วอยู่ใน chili con carne ของฉันเลยเนี่ย แล้วก็บอกให้ทุกคนในร้านที่กำลังกินเมนูนี้อยู่นะครับหยุดหยุดอย่าเพิ่งกินเลยเพราะว่ามันอาจจะมีนิ้วนิ้วอื่นตกอยู่ด้วยครับที่เมื่อพูดจบเท่านั้นแหละครับมันก็ถึงกับมีลูกค้าบางคนนะครับวิ่งตรงดิ่งไปยังห้องน้ำไปไปฮากแตกก่อนเลยทั้งที่ว่าเมนูที่ลูกค้าคนดังกล่าวกินนะครับมันไม่ได้เมนู chili con carne อะไรเลยแต่แบบพอได้ยินว่ามีนิ้วมือในอาหารเท่านั้นนะครับมันก็สร้างความผะอืดผะอมให้กับลูกค้าแทบทั้งร้านเลยครับ ที่เอาเป็นว่าในเวลาต่อมาเมื่อแม่นางแอนนาตั้งสติได้นะครับเธอก็หยิบถ้วยน้ำพริกอ่องของเธอเนี่ยเดินไปเตียงเคาน์เตอร์ของพนักงานร้านครับแล้วก็ไปแวดแวดแจ๊ะชอดๆกับพนักงานด่าพนักงานใหญ่เลยว่านี่เธอทำอาหารภาษาบ้าอะไรเนี่ยเอานิ้วคนตกลงมาแบบนี้ฉันรับไม่ได้เลยนะถ้าหากฉันท้องเสียไส้ผุอะไรขึ้นมาเป็นยังไงก็แบบด่ากันจนกระทั่งผู้จัดการร้านนะครับต้องเดินออกมาสร้างความสงบให้กับร้านโดยการแบบ คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับใจเย็นๆก่อนนะครับทางร้านเราเนี่ยได้มั่นใจว่าวัตถุดิบที่เราเตรียมมาทุกอย่างมันไม่มีเนื้อคนอยู่นะครับไอสิ่งที่คุณเคี้ยวไปเนี่ยมันอาจจะเป็นผักหรือว่าอะไรที่เคี้ยวยากๆก็ได้เพราะด้วยความที่แบบไอ้นิ้วนั้นมันก็ไปปนกับพวกน้ำพริกอะไรทำให้มีสีแดงๆติดเหมือนกับว่าเวลาผักเลอะซอสเราก็จะมองไม่ค่อยออกใช่ไหมครับว่ามันเป็นผักอะไรดังนั้นผู้จัดการร้านนะครับก็เลยได้ขอเอาไอ้สิ่งที่คุณแอนนาบอกว่ามันเป็นนิ้วเนี่ยมาดูหน่อยที่มาดูปุ๊บเท่านั้นแหละครับผีก็ร้องขึ้นมาเลยว่าหวายตะเถนหกตกกะละมังกันเลยทีเดียวเพราะว่านี่มันเป็นนิ้วคนจริงๆครับซึ่งเมื่อเห็นดังนั้นนะครับผู้จัดการร้านก็เลยได้ทำการขอโทษขอโพยแม่นางแอนนากันไปใหญ่เลยครับแล้วก็ได้นำเสนอส่วนลด gift voucher อะไรให้แม่นางแอนนาหมดเลยแต่ถ้าว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้ทำให้แม่นางแอนนาแกเย็นลงเลยครับเพราะเจ๊แกเห็นว่าการที่ทางร้านได้เอาส่วนลดหรือ gift voucher อะไรพวกนี้มาให้นะครับมันเป็นการปัดความรับผิดชอบหนำซ้ำทางร้านก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยก็ได้แม่นางแอนนาเนี่ยเข้ามาจ่ายตังค์ให้เป็นลูกค้าเพิ่มอีกเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับแม่นางแอนนาก็เลยไม่ยอมเลยวีดวาดโวยวายบอกว่าไม่รู้ล่ะฉันจะฟ้องศาลจนกระทั่งผู้จัดการนะครับได้คิดว่าเอาอีนี่ไม่อยู่แล้วมันองค์เจ้าแม่กาลีมาลงซะแบบนี้เราจะต้องทำให้มันสงบสติอารมณ์ให้ได้ก่อนก็เลยไปบอกให้พนักงานของร้านนะครับรีบโทรเรียกตำรวจมาตรวจสอบเลยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับก็เลยทำให้แม่แอนนาเนี่ยได้ใจเย็นลงบ้างครับ ที่เมื่อตำรวจมาถึงนะครับตำรวจก็ถึงกับเกาหัวเลยครับเพราะว่าพวกเขาไม่เคยเจอคดีอะไรแบบนี้มาก่อนก็เลยไม่รู้ไงฮะว่าจะเริ่มสืบตรงไหนตำรวจนะครับก็เลยได้บอกพนักงานในร้านว่าลองไปเอาของในหม้อมาเทดูให้หมดนะว่ามันจะมีนิ้วคนอะไรอยู่แบบนี้หรือเปล่าคือเผื่ออาจจะว่ามันจะมีนิ้วอื่นที่แบบโดนตัดติดอยู่ลงไปด้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าก็ไม่พบนิ้วอะไรสักดุ้นเลยตำรวจก็เลยบอกไปเปิดตู้เย็นดูสิไปดูแพ็กเกจเก็บของอะไรซิว่ามันมีอะไรปนเปื้อนหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเรียกให้พนักงานนะครับมายืนเรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยแล้วก็มาตรวจเช็คดูนิ้วของทุกคนเหมือนกับเวลาคุณครูตรวจเล็บนั่นนะแล้วก็พบว่านิ้วของพนักงานทุกคนนะครับมันก็ยังอยู่ดีครบหมดครับ โปลิสเองก็เลยไม่รู้เลยว่าแล้วไอ้นิ้วนั้นเนี่ยมันมาจากไหนล่ะเอ๊ะหรือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้นิ้วพวกนี้เนี่ยมันติดมาตั้งแต่โรงงานเตรียมอาหารแล้วคืออาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นในโรงงานแล้วเขาเก็บชิ้นส่วนไว้หมดไงนิ้วนะครับมันก็เลยได้ปะปนมากับในอาหารครับที่ถ้าหากมันเป็นแบบนี้ก็ทำให้เขาจะต้องไปสืบต่ออีกไกลเลยตำรวจก็เลยบอกว่าอ่ะแต่งั้นเรื่องการสืบวันนี้เนี่ยเราขอจบแค่นี้ก่อนก็แล้วกันทำให้มันเป็นที่ไม่พอใจของแม่นางแอนนาเลยนะครับเธอก็แบบบอกว่าคุณตำรวจครับทำไมคุณไม่มีความรับผิดชอบอะไรแบบนี้ล่ะฮะที่ถ้าคุณยังทิ้งเรื่องราวให้มันนิ่งเฉยแบบนี้ฉันจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปออกรายการทีวีเลยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็พอน่าจะเดานิสัยแม่นางแอนนาได้ใช่ไหมครับว่าเธอเนี่ยมีความเป็นมนุษย์ป้ามากขนาดไหนครับ ที่นั่นแหละครับเธอก็ทำจริงๆครับก็คือวันต่อมาเธอก็เอาข่าวเรื่องนิ้วมือในน้ำพริกอ่องนี้เนี่ยไปบอกกับสื่อข่าวให้รู้เลยนะครับ ที่ก็นั่นแหละครับเมื่อคนได้เห็นข่าวนี้ปุ๊บก็ยิ่งตกใจขึ้นไปใหญ่ครับจนเรื่องนิ้วมือคนในน้ำพริกอ่องนี้เนี่ยมันได้เป็นที่พูดถึงมากในช่วงนั้นเลยและต่างก็เอามาล้อเลียนกันแบบเฮ้ยเอ็งรู้จักร้านเวนดี้หรือเปล่าอย่าไปนะเว้ยเพราะได้ข่าวว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้นิ้วมือเป็นสูตรอาหารและครั้งต่อไปที่เอ็งไปเนี่ยเอ็งอาจจะได้เจอนิ้วตีนก็ได้นะก็พูดกันล้อเล่นไปจนกระทั่งทำให้ร้านเวนดี้นะครับเสียหายกันไปใหญ่เลย จนทำให้เมนู chili con carne หรือน้ำพริกอ่องของร้านนั้นที่เหมือนเป็นตัวชูโรงนะครับบัดนี้เนี่ยมันได้กลับกลายเป็นตัวชูความอับอายให้กับร้านไปแล้วครับลูกค้าที่มาในร้านเวนดี้แต่ละวันเนี่ยก็ลดลงฮวบๆๆๆเลยจนในที่สุดนะครับก็เหมือนกับทางเจ้าของร้านเขาจะทนไม่ไหวนะฮะที่แบบรอ police สืบอะไรนานเกินมันก็ไม่ได้เรื่องใช่ไหมทางเจ้าของร้านเวนดี้นะครับก็เลยไปจ้างนักสืบให้มาสืบเลยแบบครานี้เนี่ยข้าจะต้องปิดคดีแล้วก็กู้ชื่อเสียงของร้านมาให้ได้ โดยเริ่มต้นจากการไปสืบว่าไอ้นิ้วมือนี้นะครับมันมีที่มาจากที่ไหนที่ใดและมันเป็นของใครครับคือเขาเนี่ยสืบจริงจังมากเลยขนาดที่ว่าไปไล่ตรวจยังประวัติของพนักงานทุกคนในร้านนะครับว่ามีใครบ้างหรือเปล่าเคยมีประวัติทางอาชญากรอยู่คือเขาได้สืบไปสืบมาจนกระทั่งมีทฤษฎีแบบในร้านนี้เนี่ยมันอาจจะมีการฆาตกรรมการฆ่าหันศพแล้วแบบฆาตกรอาจจะเก็บศพไม่เนียนนิ้วมือตกไปในหม้ออาหารแบบนี้นะฮะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดคดีการฆาตกรรมขึ้นที่ฟาร์มวัวฟาร์มหมูแล้วแบบฆาตกรก็โยนศพคนให้แบบหมูกินอะไรแบบนี้แล้วเนื้อคนเนี่ยมันก็ไปอยู่ในท้องหมูนะครับเพราะจากคดีไดอารี่ที่แอดได้เล่ามาหลายๆคดีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของการที่คนร้ายนะครับเขาได้ใช้หมูในการเก็บศพใช่ไหมที่ถ้าเป็นจริงเนี่ยมันก็จะน่ากลัวมากนะครับแต่ถ้าว่าไม่ว่านักสืบจะไปสืบหาจากฟาร์มไหนฟาร์มหมูฟาร์มวัวอะไรก็ตามก็ไม่ได้เจอกับหลักฐานเรื่องนี้เลยนะครับ ซึ่งในระหว่างที่นักสืบได้ทำข่าวเรื่องนี้ไปทำมานะครับเขาก็เหมือนกับว่าจะไปได้ยินข่าวข่าวหนึ่งที่เหมือนกับจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็เกี่ยวฮะก็คือก่อนหน้านั้นไม่นานเนี่ยมันจะมีชาวบ้านคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงในย่านนะครับเธอได้ไปประสบเคราะห์ไปเจอกับเสือป่าตัวนึงมาไล่ตะปบเธอแล้วเธอก็วิ่งหนีไม่ทันครับก็เลยโดนเสือป่าตัวนั้นเนี่ยกัดจนนิ้วมือเธอคาสะบั้นเลยที่เมื่อหลังจากโดนเสือตัวนี้กัดเสร็จนะครับแม่นางผู้นี้เนี่ยก็ได้ถูกรับเอาตัวส่งไปยังโรงพยาบาลพร้อมกับนิ้วเธอเพื่อจะเอาไปต่ออะไรกันแบบนี้แต่ถ้าว่าพอหมอและนางพยาบาลจะไปเอานิ้วแม่นางมาต่อนะครับก็พบว่านิ้วมันหายไปไหนแล้วคือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามีใครในโรงพยาบาลได้แอบไปขโมยนิ้วของหญิงสาวผู้นี้มาแล้วก็เอามาโยนลงหม้ออะไรประมาณนั้นนักสืบนะครับก็เลยได้ดำเนินไปหาหญิงคนนั้นแล้วก็ไปขอ DNA แม่นางมาตรวจครับแล้วก็พบว่า DNA มันไม่ตรงกันครับ ที่ในขณะเดียวกันแม่นางแอนนาก็ไม่หยุดที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับความประสบจิตที่เธอได้เจอนะครับก็คือเธอเนี่ยเดินทางไปเรียกร้องค่าเสียหายจากร้านเวนดี้ครับคือเรียกร้องเงินไปจำนวน8หลักปลายๆนะฮะที่ทางร้านเวนดี้ก็บอกว่ายังไม่อยากจะจ่ายตังค์ให้เธอเพราะว่าร้านเนี่ยยังไม่สามารถค้นพบได้เลยว่าสาเหตุของนิ้วนั้นเนี่ยมันมาจากไหนครับแม่นางแอนนาก็เลยคิดว่าร้านนี้เนี่ยมันอู้และคิดที่จะไม่จ่ายตังค์เธอแน่เลยเธอก็เลยบอกไปว่าไม่รู้ละถ้าร้านยังไม่ทำอะไรแบบนี้นะเธอจะยิ่งประโคมข่าวให้ร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยมันพินาศไปเลย ซึ่งแผนการของแม่นางนะครับก็มีอยู่ว่าเธอจะไปเชิญชวนให้บุคคลที่อยู่ในร้านน้ำพริกอ่องที่เธอได้กินในวันนั้นน่ะลุกขึ้นมาช่วยเรียกร้องค่าเสียหายเพื่อกดดันทางร้านอาหารด้วยครับเพราะถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะไม่มีนิ้วมือในอาหารนะครับแต่เขาก็ได้กินอาหารที่มันต้มมาจากหม้อเดียวกันที่มีนิ้วมือนั่นน่ะซึ่งทางร้านเวนดี้ก็เห็นว่าอีเจนี่มันจะเล่นใหญ่เกินไปหรือเปล่าคือแค่นิ้วมือนิ้วเดียวที่ยังไม่รู้ด้วยนะว่านิ้วมาจากไหนทำไมต้องเรียกร้องซะจนกระทั่งฟ้าจะถล่มนรกจะทลายอะไรกันขนาดนี้แต่เอ๊ะจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าที่อีเจมันเล่นหนักซะขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าอีเจมันกำลังเล่นละครแล้วก็ต้องมีปมอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าที่นั่นแหละครับเมื่อตอนที่ร้านฟาสต์ฟู้ดได้นึกขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับเขาก็เลยได้เปลี่ยนเป้าหมายจากการให้นักสืบเนี่ยไปสืบหาที่มาของนิ้วว่ามันเป็นนิ้วของใครนะครับเป็นการไปสืบหาที่มาของอีเจนี่แทนครับแล้วก็ไปพบอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเยอะแยะเลยก็คือเจ๊แอนนาผู้นี้นะครับเธอเป็นคนที่มีประวัติเคยทำเรื่องราวโปร่งป่วงกับร้านอาหารใหญ่ๆมาแล้วหลายร้านครับอย่างเช่นเอาลูกสาวเธอเนี่ยไปนั่งกินร้านอาหารแล้วก็บอกว่าลูกแกล้งป่วยสิลูกหลังจากนั้นนะครับลูกก็ ฮากแตกฮากแตนมาแล้วเธอก็โทษร้านอาหารว่าทำอาหารเป็นพิษให้กับลูกเธอนะครับนอกจากนั้นเองอีเจนี่เนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดกับการแค่ไปที่ร้านอาหารเท่านั้นนะครับคือเจแอนนายังเคยไปเล่นกับร้านเฟอร์นิเจอร์เอ่ยโชว์รูมรถเอ่ยบริษัทประกันอะไรเอ่ยเพียบเลยอย่างเช่นที่ว่ามีครั้งหนึ่งนะครับที่เจแอนนาเธอไปซื้อโคมไฟมาจากร้านขายเครื่องเรือนนะฮะแล้วก็เอาไปติดที่บ้านแต่พอติดได้ไม่นานนะครับโคมไฟนั้นเนี่ยมันก็ตกลงมาโครมทำให้เธอได้รับความตกใจแล้วก็ไปฟ้องร้องค่าเสียหายกับร้านนั้นกันหรือว่าเธอได้ขับรถที่เพิ่งถอยออกมาจากโชว์รูมอยู่ดีๆแล้วอยู่ๆนะครับยางล้อรถมันก็ปุ้งหลุดออกกลางถนนจนกระทั่งทำเจ๊แอนนาและครอบครัวเกือบตายนะครับเจ๊แกเนี่ยก็เลยได้ไปสู่ฟ้องโชว์รูมรถเลยแล้วก็บอกว่าถ้ายังไม่จ่ายค่าเสียหายมานะเดี๋ยวฉันจะฟ้องให้พวกร้านของแกเนี่ยไม่มีที่ยืนกันในสังคมเลยซึ่งด้วยความที่ไอ้บริษัทใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องอะไรกับพวกมนุษย์ป้าแบบนี้หรอกครับเพราะการจะขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าขึ้นวันเดียวแล้วจบใช่ไหมบางทีก็ลากกันเป็นปีซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จะเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าไหมนั่นแหละครับร้านต่างๆเหล่านั้นก็เลยตัดจบวิธีด้วยการจ่ายค่าเสียหายให้กับแม่นางแอนนาตามที่นางเรียกร้องไปเลย ซึ่งเมื่อเหล่าทีมนักสืบได้ไปค้นพบเรื่องราวต่างๆที่แม่นางแอนนาได้ไปเรียกร้องค่าเสียหายจากร้านต่างๆมาเยอะขนาดนี้นะครับเขาก็เริ่มคิดไปแล้วว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้คดีการเจอนิ้วมือครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการวางแผนของแม่นางแอนนาครับนักสืบนะครับก็เลยได้เอาเรื่องนี้เนี่ยไปแจ้งกับทางร้านให้ทางร้านแจ้งตำรวจอีกทีครับและตำรวจเนี่ยก็ออกหมายค้นบ้านของแม่นางแอนนามาเพื่อจะบุกไปดูที่บ้านสิว่ามันจะมีหลักฐานอะไรที่นำไปสู่การชี้ตัวคดีนิ้วมือเนี่ยได้หรือเปล่าคือแบบอาจจะเป็นไปได้ไหมว่ามีใครสักคนหนึ่งที่บ้านเธอได้เกิดอุบัติเหตุนิ้วหลุดแล้วเธอก็ไปเอานิ้วของคนในบ้านคนหนึ่งนี่แหละมาหยอดลงถ้วยน้ำพริกอ่องฮะแต่ว่าพอตำรวจไปดูนิ้วมือทุกคนในบ้านนะครับมันก็ยังอยู่ครบหรือมันก็ยังมีการสันนิษฐานอีกนะครับว่าแม่นางแอนนาเนี่ยอาจจะไปเอานิ้วมือจากญาติคนหนึ่งของเธอที่เพิ่งตายไปไม่นานนะครับมาใช้ในการทำภารกิจครั้งนี้ครับคือแบบคุณญาติไหนๆคุณจะตายแล้วเราก็ขอเอาร่างกายของคุณมาทำประโยชน์นิดหน่อยก็แล้วกันนั่นแหละครับมันก็เลยได้เดือดร้อนไปถึงคนตายเลยครับที่ตำรวจก็จะต้องไปขออนุญาตในการขุดฮวงซุยเอาญาติขึ้นมาตรวจสอบแล้วปรากฏว่านิ้วมือของชีญาตินะครับก็ยังอยู่ครบครับ เอาเป็นว่าการที่ขอหมายเข้ามาค้นที่บ้านแม่แอนนานะครับตำรวจก็ได้กลับไปโดยไม่ได้รับเบาะแสอะไรสักอย่างเลยซึ่งสิ่งที่เจแอนนาได้ทำหลังจากที่ตำรวจได้มาขอค้นบ้านเขาในเวลาต่อมาคืออะไรรู้ไหมฮะ คือแม่นางแอนนากับผัวของเธอที่ก็ร้ายพอๆกันนะครับก็ไปแจ้งร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่เลยว่าไอ้พนักงานที่มาขอค้นบ้านเธอเนี่ยมันมาบุกรุกด้วยความโหดร้ายมาทำให้บ้านเธอได้ความเสียหายคือดูกับตำรวจนะครับแม่นางแอนนายังจะเอาแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ถูกปัดตกไปครับเพราะเหมือนกับว่ามีมนุษย์ป้าที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับเขาเข้ามาให้การกับตำรวจว่าในตอนที่ตำรวจได้ไปขอค้นบ้านแม่แอนนาเนี่ยเพื่อนบ้านก็เห็นว่าตำรวจได้เข้ามาตรวจแบบสุภาพแล้วก็สงบมากครับแฮชแท็กมนุษย์ป้าไขคดีซึ่งการที่เธอทำแบบนี้นะครับมันก็ทำให้ตำรวจเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าอีแม่นางผู้นี้เนี่ยมันมีความตอแหลระดับ99ฮะทว่าก็ยังไม่สามารถเอาผิดอะไรเธอได้เพราะตำรวจก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้ได้นะครับแต่แล้วในวันที่ 21 เมษายนของปี 2005 เนี่ยมันก็ได้มีข่าวว่าแม่แอนนานะครับเขาได้โดนตำรวจจับไปขึ้นศาลด้วยข้อหาฉ้อโกงครับแต่ทว่าไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับคดีนิ้วมือนี้นะครับคือมันจะเป็นคดีที่ว่าเธอได้โกงผัวเก่าของเธอเอง เนื่องจากว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับแม่แอนนาก็เหมือนกับจะมีผัวเก่าที่เพิ่งเลิกไปนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็ไม่ชอบขี้หน้ากันมากที่ทีนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผัวเก่าของเธอเหมือนกับจะโดนคดีต้องติดคุกไปครับแม่นางแอนนาก็เลยกลั่นแกล้งผัวโดยการเอารถบ้านของผัวเก่าเธอนะครับไปขายต่อเพื่อเอาตังค์หลังจากนั้นก็ฮุบตังค์แล้วก็ชวดหนีไปเลยครับที่พอเวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วผัวได้ครบกำหนดออกมาจากคุกจะกลับมาบ้านเนี่ยผัวก็งงสิครับพอเข้าบ้านมาแล้วก็แบบมีอีป้าที่ไหนนั่งอยู่บ้านก็ไม่รู้ผัวก็โวยวายไปครับจนกระทั่งได้เรื่องมาว่าคุณป้าคนนี้เนี่ยเขาไปซื้อรถบ้านนี้ต่อมาจากแม่นางแอนนาอีกทีหนึ่งที่เมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับผัวเก่าก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปฟ้องกับศาลแล้วว่า ชีแอนนาเนี่ยเป็นคนที่มีความปลิ้นปล้อนแล้วก็กระล่อนสูงครับซึ่งเมื่อพฤติกรรมการปลิ้นปล้อนเหล่านี้มันได้แบบออกข่าวมาปุ๊บนะครับทางร้านเวนดี้ก็เลยยิ่งมั่นใจเลยว่าหญิงผู้นี้เนี่ยมันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกับเรื่องนิ้วในน้ำพริกอ่องแน่เลยแต่ทว่าก็ยังไม่สามารถกู้ภาพลักษณ์ของร้านได้อยู่ดีนะครับเพราะไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ทฤษฎีแล้วก็ความเชื่อใช่ไหมหลักฐานอะไรจะมายืนยันกับผู้คนว่านิ้วมือนิ้วนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดพลาดของร้านแต่ว่าเป็นนิ้วมือที่เกิดจากการกระทำของแม่นางแอนนามันก็ยังไม่มีไงฮะ ดังนั้นทางร้านเวนดี้เองนะครับก็เลยได้เริ่มใช้วิธีใหม่ในการแก้สถานการณ์เลยคือไม่ไปส่งไม่ไปสืบมาแล้วว่าไอ้นิ้วเนี่ยมาจากไหนแต่ใช้วิธีเอาเงินล่อมาดีกว่าครับคือล่อให้เจ้าของนิ้วที่แท้จริงเนี่ยเข้ามารายงานตัวแล้วก็มาตรวจ DNA เพื่อที่ว่าตำรวจนะครับจะสามารถนำเรื่องนี้ไปสืบต่อได้ครับว่านิ้วของเจ้าตัวคนที่จะเข้ามาให้การนี้เนี่ยมันหายไปไหนแล้วคนคนนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับแอนนาไหมนะครับโดยการประกาศให้เงินรางวัลของผู้ที่เป็นเจ้าของนิ้วเนี่ยประมาณ3ล้านกว่าบาทไทยเลยนะครับซึ่งไอการประกาศเงินรางวัลไปเยอะแยะขนาดนี้นะครับมันก็ต้องแน่นอนสิว่ามันก็จะไปล่อตาล่อใจของผู้คนอยู่ไม่น้อยครับที่ในเวลาต่อมานะครับมันก็มีคนมากมายแล้วที่นิ้วขาดเนี่ยแห่กันเข้ามาบอกว่าเอาลองเอา DNA เข้าไปตรวจดูสิไม่รู้ว่านิ้วของข้าเนี่ยมันจะเป็นนิ้วนี้หรือเปล่าคือถึงแม้บางคนที่รู้ว่ามันจะไม่ใช่นิ้วของเขาแน่ๆนะครับแต่ก็เข้ามาลองเผื่อแบบ DNA มันจะแจ็คพอตโดนโป๊ะอะไรประมาณนั้นว่างั้นมั้งหรือบางคนที่รู้อยู่แล้วว่านิ้วที่ขาดเป็นนิ้วมือนะครับแต่ว่าเขามีนิ้วเท้าที่ขาดเนี่ยเขาก็แบบเดินเดินเข้ามาด้วยแล้วกันเผื่อนิ้วเท้ามันจะกลายเป็นนิ้วมือได้อะไรประมาณนี้ที่ก็แน่นอนสิครับพอเดินเข้ามาเสร็จก็ทำให้พวกพนักงานที่เขาสืบเรื่องนี้เนี่ยถึงกับเหลือกตาบนเลยคิดว่าไอ้คนเรามันจะอยากได้ตังอะไรกันขนาดนี้เอาเป็นว่าเมื่อจำนวนคนที่อยากได้ตังอยากได้เข้ามาตรวจอะไรมันเยอะแยะมากขนาดนี้จนกระทั่งทำให้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจ DNA นะครับเขารับหน้าที่ไม่ไหวไงเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยได้ยอมเผยความลับอะไรอีกอย่างนึงออกมาเพื่อเป็นการลดจำนวนคนที่เข้ามาตรวจนะครับโดยบอกว่าจากการที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เอา DNA ของนิ้วที่ขาดไปตรวจเนี่ยก็พบว่ามันน่าจะเป็นนิ้วมือของผู้ชายอายุประมาณ 30-50 ปีฮะดังนั้นพวกอะไรที่มันเป็นผู้สาวทั้งหลายแหละหรือว่าอายุไม่ถึงเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ต้องเข้ามาตรวจก็คือเป็นการสโคปให้มันลงมาแคบหน่อยนะครับและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ได้มีคนคนหนึ่งโทรเข้ามาบอกตำรวจฮะบอกว่าเขาเหมือนกับจะรู้แล้วว่านิ้วที่ขาดนี่เป็นนิ้วใครตำรวจก็ตื่นเต้นเลยมากบอกนิ้วคุณเหรอนิ้วคุณเหรอชายคนนั้นเขาบอกบอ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 แต่ว่าเขาเหมือนจะจำได้ว่าเขาเคยมีลูกน้องคนหนึ่งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยทำนิ้วขาดไปในการทำงานได้ไม่นานแล้วลูกน้องคนนั้นเนี่ยก็เหมือนจะเอานิ้วมือเขานะครับมาเย้ยวๆกับที่ทำงานว่าเขามาเสียนิ้วมือเกิดอุบัติเหตุอะไรที่ทำงานเนี่ยทางบริษัทจะต้องชดใช้เงินให้แต่ถ้าว่าทางบริษัทก็เห็นว่ามันไม่ใช่ความผิดของทางบริษัทก็เลยไม่ได้ให้เงินเขาไปพนักงานผู้นั้นนะครับก็เลยได้ฉุนแล้วก็เดินออกไปเลยแต่ถ้าว่าในวันต่อมาไอ้พนักงานผู้นี้เนี่ยกลับเดินมาทำงานอย่างปกติหนำซ้ำยังเดินกลับมาทำงานในท่าทางที่ร่าเริงแจ่มใสด้วยทั้งๆที่ว่านิ้วตัวเองเนี่ยเพิ่งขาดไปไม่นานไอ้คนที่โทรมาก็เลยบอกว่า คุณตำรวจครับผมคิดว่าไอ้ลูกน้องของผมคนนี้แหละมันน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลกับคดีนี้ขอให้คุณตำรวจไปสืบดูหน่อยที่นั่นแหละครับตำรวจก็ได้ตรงไปหาลูกน้องคนนั้นเลยนะครับเรียกเขามายังกรมโปลิสบอกมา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 ตรวจ DNA ดูหน่อยแล้วก็โป๊ะเชฮะ DNA นั้นเนี่ยเป็น DNA ของผู้ชายคนดังกล่าวจริงๆว่าแต่ทำไมเขาถึงไม่ยอมมาให้เบาะแสกับทางร้านตั้งแต่ทีแรกล่ะทั้งๆที่ว่าเงินรางวัลนะครับมันก็มีมากถึง3ล้านบาทครับคือแบบถ้าได้เงินนี้ไปน่าจะอยู่สบายได้เป็นปีๆเลยนะครับซึ่งเหตุผลที่ชายคนนี้ไม่ยอมมาให้เบาะแสกับตำรวจตั้งแต่ทีแรกก็เพราะว่าชายคนนี้เองนะครับเขาอาจจะมีส่วนร่วมกับคดีด้วยนั่นเองยังไงล่ะเพราะย้อนกลับไปในตอนที่เขาไปเย้ยวกับบริษัทของเขาว่าเขาได้นิ้วขาดแล้วเขาอยากจะได้เงินค่าชดเชยจากบริษัทและบริษัทไม่ให้นะครับชายผู้นี้เนี่ยก็เดินกระฟัดกระเฟียดออกมาจากบริษัทฮะแล้วก็มาเจอกับคุณผัวของแอนนาฮะที่ก็เป็นพนักงานอยู่ในบริษัทเดียวกันพอดีเลยซึ่งผู้ผัวนะครับก็ได้บอกกับพนักงานนิ้วขาดคนนั้นว่าเฮ้ยเอ็งหงุดหงิดอะไรเหรอ ก็ข้าน่ะนิ้วขาดในที่ทำงานมาพอจะไปคุยขอค่าชดเชยอะไรหน่อยที่ทำงานก็ไม่ให้มาสิมันแย่มากเลยมันดูแลลูกน้องแย่ที่เมื่อคุณผัวรู้นะครับว่าลูกน้องคนนั้นเขาได้นิ้วขาดไปเนี่ยผัวก็เลยบอกว่าเอาน่าเอาน่าแค่นิ้วแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นว่าเย็นนี้เนี่ยเรามากินเบียร์ด้วยกันไหมเดี๋ยวข้าเนี่ยจะชวนเองมาคุยธุรกิจอะไรกันหน่อยซึ่งไอ้ลูกน้องคนนั้นก็แบบธุรกิจอะไรนี่ข้านิ้วขาดอยู่นะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาเป็นว่าเราไปกินเบียร์กันก่อนดีกว่าซึ่งเมื่อมาถึงโต๊ะเบียร์และทั้งคู่ได้โก้งกันไปสักพักนะครับคุณผัวก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไอ้นิ้วของเองที่ขาดน่ะ ข้าขอได้ไหมแลกกับเงินที่เองติดข้าอยู่เพราะอันนี้รู้สึกเหมือนกับว่าลูกน้องคนนั้นนะครับจะติดตังผู้ผัวสักนิดหนึ่งนะฮะซึ่งไอ้ลูกน้องก็งงสิว่ามีที่ไหนในโลกเนี่ยใช้การแลกนี่ด้วยการสละนิ้วที่ขาดให้เนี่ยนะลูกน้องก็เลยงงไม่ยอมจะให้นิ้วมากครับจนสุดท้ายเนี่ยคุณผัวก็เลยเผลอหลุดปากออกไปถึงแผนการที่เขาได้คิดมาในหัวครับว่าเขาจะเอานิ้วมือของลูกน้องคนนี้ที่ขาดไปเนี่ยไปเป็นแผนการในการเรียกร้องค่าเสียหายจากร้านฟาสต์ฟู้ดครับที่เมื่อพอเจ้าลูกน้องคนนั้นรู้ความลับแบบนี้นะครับก็แบบโอ้โหเองจะไปทำชั่วแบบนี้แล้วจะเอาเงินมากินเองเลยดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยนิ้วมือเนี่ยมันก็เป็นของข้าข้าจะขอส่วนแบ่งด้วยสิ ซึ่งเมื่อเจ้าลูกน้องที่เจ้าเล่ห์เหมือนกันพูดมาแบบนี้นะครับอีตาผัวก็เลยจำเป็นจะต้องแบ่งส่วนแบ่งให้กับลูกน้องด้วยเลยหลังจากนั้นก็ shake hand บอกว่าเรามาร่วมมือกันนะนั่นเองแหละครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตลอดเวลามานะครับทั้งที่อีตาลูกน้องคนนี้เนี่ยรู้ว่านิ้วมือนี่มันเป็นนิ้วของเขานะครับแต่ก็ไม่ได้ออกมาบอกกับตำรวจเลยครับเพราะว่าเขาได้ร่วมมือแผนชั่วนั่นเอง แต่ทว่าทางทีมโปลิสนะครับก็ไม่ได้ลงมือทันทีฮะทว่ากลับเสนอข้อเสนอแนะอะไรดีๆให้กับลูกน้องคนนั้นบอกว่าถ้าหากคุณลูกน้องคนนั้นเนี่ยยอมมาร่วมมือกับตำรวจมาเป็นพยานในการจับไอ้สองผัวเมียชั่วนี้ให้ได้นะโทษของเขาเนี่ยก็จะถูกละออกไปหมดเลยนายสนใจไหมล่ะที่ไอ้ลูกน้องผู้นั้นเมื่อได้ยินแบบนี้ก็สนใจสิครับจะรออะไรล่ะฮะแต่ว่าพอเขาบอกสนใจเสร็จเขาก็ก้มไปทำหน้าเศร้าๆอีกซึ่งตำรวจก็แบบอ้าวนี่เองไม่ดีใจเหรอเองจะได้รอดจากโทษแล้วนะลูกน้องก็เลยบอกกับคุณตำรวจว่า ดีใจผมก็ดีใจนะครับ แต่ถ้าว่าเงินรางวัล3ล้านบาทนั้นนะผมจะได้ไหมล่ะฮะเพราะอย่างน้อยนิ้วนั้นมันก็เป็นนิ้วมือของผมนะแล้วก็ทำตาแบ๊วๆใส่ตำรวจเลย ตำรวจก็แบบดูอีนี่ทำผิดเลยยังจะมาเอาเงินรางวัลอีกตำรวจไม่เอาเข้าคุกซะเท่าไหร่ก็ดีแล้วเดี๋ยวมาตบพุ่งเลยไหมนายคนนั้นนะครับก็เลยต้องงีดไปแล้วก็แบบยอมไปเป็นพยานให้ตำรวจครับ เอาเป็นว่าในที่สุดนะครับตำรวจเนี่ยก็ได้มีทั้งพยานแล้วก็หลักฐานทุกอย่างที่จะพอจะไปบุกจับอีสองผัวเมียที่นิสัยไม่ดีได้เนี่ยแหละครับ ซึ่งเมื่อหลังจากทั้งสองโดนลากมาขึ้นศาลเสร็จนะครับศาลก็ตัดสินให้เขาเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับร้านเวนดี้ทั้งหมด ตั้งแต่ค่าที่ทางร้านนะครับต้องถูกปิดไปแล้วก็เสียหายกำลงกำไร ค่าที่ร้านต้องไปจ้างนักสืบไปจ้างคนมาตรวจ DNA แล้วก็อีกบาบาบาที่เอาเป็นว่าค่าที่ผู้ผัวผู้เมียผู้นั้นต้องจ่ายคืนร้านนะครับ มันก็มีมากขนาดที่ว่าผู้ผัวผู้เมียผู้นี้เนี่ยทำงานไป10ชาติก็ยังไม่ได้ตังมาชดเชยเลยครับ ดังนั้นเองเมื่อสองผู้ผัวผู้เมียได้เห็นบิลที่เขาต้องจ่ายชดเชยนะครับเขาก็เลยบอกกับตำรวจไปเลยว่า จับอีฉันเข้าคุกไปเถอะค่ะคุณตำรวจ นั่นเองแหละครับ ผู้ผัวผู้เมียคนนั้นก็เลยโดนโทษเข้าซังเตไปคนละ 9 ปีแล้วก็ 12 ปีไปโดยปริยายเลย ซึ่งไอ้โทษ 12 ปีที่สามีได้โดนเยอะกว่าก็เพราะว่าเขานะครับเป็นตัวการที่วางแผนเรื่องนี้ครับศาลก็เลยให้โทษเขาเยอะกว่านั่นเอง ว่าแต่เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องคดีหนูทอดในร้าน KFC หรือเปล่าฮะที่อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเลย เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับสามารถกดเข้าไปชมฟังกันได้ หรือใครที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อบ๊ายบาย